ชุบแป้งทอดหัวปีเด้อจ้า ชุบแป้งทอดหัวปี เคยกินบ่จ้า เสียงเครื่องซักผ้าอาจสิดังนิดนึงเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้แป้งโกกิเด้อจ้าหรือว่าแป้งทอดกรอบเนาะจ้าเนาะ หัวปีนี่ ถ้าเกิดว่าเฮาหั่นแล้วเฮาเฮาต้องแช่น้ำไว้เด้อจ้าบ่นั้นมันสิดำใส่ทีละหน่อยจ้ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ลองชิมมึงแล้วแซ่บๆไหมกรอบ <laughs> จะไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อจ้ะ นกกับผสมแป้งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะหมดห่อแล้ว สิทอดผักกระสังเนาะจ้ะ <laughs> บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดดอกจ้ะนกลองเบิ่งว่ามันสิกินได้บ่เนาะ ปกติก็บ่เคยกินยอดดิบมันอยู่แล้วเนาะจ้ะ ทำความสะอาดหลายรอบมากเลยเดะ กว่าสิสะอาดนี่ เพราะว่ามันอยู่ติดพื้น มันก็สิมีขี้ดินหลาย ก็ต้องทำความสะอาดหลายๆรอบแน่ ลองเบิ่งจ้ะคารามันแซ่บ <laughs> เสร็จแล้วแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าส้มตำเด้อจ้าตำบักหุ่งคือเก่าแซ่บคือเก่า อันนี้ทอดปลาขาวนะจ๊ะสดๆร้อนๆได้ปุ๊บก็ทอดปั๊บนะจ๊ะ อันนี้ก็ผักกระสังทอดพอปานห้างนกอร่อยนี่ <laughs> แล้วก็หัวปีทอดนะจ๊ะ อันนั้นก็ผักกระสังสดๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำนกเด้อจ้า <laughs> มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำนกเด้อจ้า ขนมเส้นกาฟิวไม่กินเหรอ นี่เป็นแนวแสบๆนะจ๊ะมื้อนี้อาซิแนมบ่ค่อยเห็นนะจ๊ะนกวางอันในพื้นเนาะ วางในพื้นมันก็สิเป็นแบบนี้ <laughs> กล่องมันมัวบ่ค่อยชัด
นะ
กล่องมัว ไม่เป็นไรเจ๊เอาไหมลูกพี่เอาไหม
อ๋อ
พิมพ์เอาเปล่า
เอาอะไร
น้องเซน
อืม
สิกินผักกระสังให้เบิ่งว่ารสชาติเป็นจังไดเนาะจ้ะ ถ้าว่าแซ่บก็สิ
เหมือน
ไปหาเก็บมาใหม่นะจ๊ะมันแนมบ่ค่อยเห็นแล้วจ้ะ
เหมือนยาเลยแม่
แนมบ่ค่อยเห็นขอโทษนำนะจ๊ะเด้อผักกระสัง
เหมือนยาเลยอ่ะอืม
ลองเบิ่ง
เป็น
อืม กินได้อยู่มันสิมี แบบว่าความเผ็ด
ถึงไหม
ถึงอยู่ ความเผ็ด
ชุดละ มิ้นเขียวไหมอะ ขอชุดละ
อืมเผ็ดเขาก็สมตำดีแท้
แม่งขอใบหนึ่ง
คือรังนกแท้
อยากอันนั้นขอใบหนึ่ง
อืมแบบชุบแป้งทอดจับกลัว
อืม
บางคนเอาไปผัดน้ำมัน พี่ลองผัดไอ้เลื่อนออกให้หน่อย
เออ
ไม่ใช่ เลื่อนอันนั้นออกมันมองไม่เห็นตรงนั้นอะ
ไหน
มีกลม
ตรงกลมๆเออปัดออกมาเออ
ไม่
อร่อยอ่ะปลาทอดอ่ะ
รู้สึกว่ามันเผ็ดไปหน่อยอืม
ต่างปลาที่มึงเหรอ
เหรอ
นะแม่ผักนั่นเผ็ด
เนาะ ว่าแล้วมันเป็นยา มันเผ็ด ส้มตำเผ็ดนะ
แต่กลิ่นหอมอยู่นะ
อืม พี่มาส้มตำมาหรอ อืม
อืม แซ่บมาก
อืม
ไม่เอาตัวเอง มันแซ่บ
กินแบบธรรมดาให้ดูหน่อยเดี๋ยว กินแบบธรรมดา
ยังไง
แบบธรรมดาไง
แบบไหนอ่ะ
ยังไง
กินแบบธรรมดาค่อยๆกิน
กินแบบปกติอ่ะ
ธรรมดา
ค่ะใช่ไหม
อืม
กินแบบอยู่บ้านนะ
ไม่กินแบบอร่อยดิเป็นไงกินแบบอร่อย สวบสวบสวบกินแบบอร่อย
กินแบบสวบ ฝนกระตก
กินแบบอร่อยเลย
ข้าวเหนียว ปลาขาวทอด กินระวังก้างนะลูก
จะกินอันนี้ มันเหมือนลามกเลย
ก้าง ตักเอาอีกสิฟิล์มเยอะแยะ แกตักให้พี่ฟิล์มหน่อย
ส้มตำอ่ะ
นี่ตำ
นั่งเลย
<laughs> อยากอาย ตักเยอะเลย เอาไหมหัวกุ้ยทอด
เอาผัก ของพี่ไม่เอาเอาผัก
อร่อยอะเด็ก
นั่นน่ะ รสกาแฟ
<laughs> อันนี้มันใหม่ คือกันก็มีทอดอ่ะ เห็นไหม มีทอดอ่ะ มีทอดที่เราซื้อมากินไง ขนมอ่ะ
อืม
ไม่ควรกินข้าวเลย ไม่ว่าควรกินข้าวเลย
มันช่วย ในช่วย
ควรเดินผ่านไปเห็นไหม
ก็ฟิวไม่กินข้าว ไม่ ลูกกินราดหน้า
วันนี้กาฟิวเก็บพริกได้กี่โล สองโล
อ่า
โอ้โหเก่งว่ะ
อะไรสามสามร้อยโล
โลเท่าไหร่โลสามสิบเลยเหรอ
ใช่
เก่งอ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้
กว่าจะได้แต่ละโลอ่ะโห นานนะ เก่ง
หากินได้แล้ว
เก่งมาก
เป็นหนุ่มแล้วหากินได้แล้ว
รู้จักทำงานเองดีแล้ว แกเจ็ดเลี้ยงน้องใช่ไหมเลยไม่ได้ไป
ใช่ วันนี้น้องตื่นเช้าด้วย
เนอะ
ตื่นเจ็ดโมง
อืม
มันจะพาไปไถนาไปไหม
หัวปีทอดแซ่บมาก อย่ามางงแง
อย่ามางงไง
มันชอบกวน ไปกินข้าว
มันไปหาปลาไม่ยอมไป ไปพัก
เหนื่อย กลับมาจากกรีดยางก็เหนื่อยแล้วไปต่อบ่ได้ ผักกระสังสดกินต่อบ่ได้
เผ็ด
<laughs> มันเผ็ดไหม กะครั้งแรกนะจ๊ะ กินกับป่นคือสิแซ่บอยู่ดอก
อืม
อืม
คิดว่าเผ็ดมากเลยอ่ะ
อืม
ถ้ากินกับส้มตำเยอะ
ใช่
ๆ
ฟิล์มไม่เอาปลาเหรอฟิล์ม เอาไปชุบแป้งทอด
จ้างห้าสิบบาทเอาไหม
อืม
ก่อนแล้วถ่ายรูปโชว์
ว่า
อันนั้นอะ
อย่าไม่เอาไม่พูดขี้เกียจ พี่กี่นาทีแล้ว กดออกกัน
แปด
กลาง
นี่ อืม เผ็ดมากปลากระสัง
อร่อย ทอดอะเนาะ
ยั่วๆจ้า
ข้าวเสาคือเก่าเลยจ้ะ แปลกไหม เวลาเวลา ช้างเหยียบคนตายทีไรฝนต้องตกทุกทีนะ เป็นเพราะอะไร
มาทัน
แปลกจริงๆนะทุกครั้งเลยแล้วก็แบบแล้วก็แบบเวลาเข้ามาเยอะๆเป็นฝูงเนี่ย เนาะ
อืม
จะตก ทุกวัน
ตกหนักเลยอะ
ก็มีมุน
จริงอันนี้จริง เขาจะเขามียานของเขาอะใครพูดไม่ดีก็ไม่ได้
อาจจะนะ
หนูทิพย์อะ
อืมผักมันไม่กิน
อื้อหือเก่ง
เก็บได้เหรอ
เผ็ดลองกินดูดิ มันไม่กลิ่นฉุนอะ ไม่ชอบกลิ่นมันอะ
กินมะหอมเลยนะ
กลิ่นมันฉุน
เรียกว่ามันเหมือนสมุนไพร
เนาะ เป็นไง
ไม่เผ็ดเลย
กินเยอะๆดิ
เห็นปะ
อืม เผ็ด ให้จะเอาส้มตำไอ้นี่เอาไหม
ไม่ดอกดอกมันน้ำเผ็ดใช่ไหมแม่
ไม่รู้ว่ามันเผ็ดตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
กินคู่กับส้มตำอ่ะเผ็ด
ไม่เอา
เผ็ดส้มตำเปล่า
ฮะ
เผ็ดส้มตำเปล่า
<laughs> สงสัยว่ะ
ทำไมกินส้มตำอย่างเดียวไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
กี่นาทีแล้วพี่จะลาลาไปก่อน
มองไม่เห็น
พี่ดูให้หน่อย
สิบเอ็ด
เอาละจ้ะพี่น้องจ้านกก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิกินหลังกล่องเดี๋ยวมันยาวหลักตัดยากเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้าเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ